มาครับถ้าจะติดต่อซื้อคอยในเกมฟ i ีฟ้าติดต่อได้ที่เพจฟ i ีฟ้าไทยแลนด์คอยลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับเลือกซื้อจอยเกม Xbox ของแท้ที่แค่เสียบก็ใช้ได้เลยติดต่อได้ที่ร้านจอยสติ๊กไทยสินค้าส่งถึงบ้านภายใน1-2วันแน่นอนครับถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกตั้ง Store Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Steam Wallet ก็มีนะครับมา ตอนนี้ที่1เป็นยูเว่ครับโลม่าที่ผมอยู่อ,อยู่ที่5และนัดต่อไปครับจะเจอกับ AC ซีมิลานครับซึ่งต้องบอกว่าที่5กับที่1ก็ประมาณว่า1 -5 ถึง6 10ถึง6 10อันดับแรกเลยดีกว่าครับแต้มห่างกันไม่มากโอเคเป็นเริ่มกันกับเกมเอซีมิลานเกมใหญ่อีกแล้วครับจัดไปคิดว่าได้ลงแม่งเลยสำรองเฉย ก็ดูนำแล้วสตุดแมนทำได้ดีเกมใหญ่ขนาดนี้โอ้ยโหดนอนตีเสมอแล้วต้องชนะนว้ยฝากด้วยใครเป็นกองหน้าวะเอดินเซโกยิงยิงจะหมดเวลาแล้วเพื่อนเฮ้ยโชววินโย่สองหนึ่งครับทำได้ดีหมดเวลาไปเยี่ยม ชนะเอซีมิลานสองประตูต่อหนึ่งดี เฮ้ยแม่งได้เจอกับอ่าวมันแค่เรียกตัวไปเฉยๆนึกว่าได้แข่งกับอิตาลีครับได้หรือไม่ได้เดี๋ยวไว้ดูกันแล้วกันมันจะไปได้ได้ไงแล้วจะเรียกติดทำไมวะเรียกติดแล้วก็ไม่ได้ให้เล่นเซ็ง <c oughs> มีฮาซาด้วยของหน้าเป็นเบนเทเก้ครับก็นั่งดูอีกละ เรียกติดทั้งทีอ้าวอินเตอรลี่นำแล้วบาบอฮ์แตกจริงๆเบลเยี่ยมเบลเยี่ยมนี่ยังไงแพ้เหรอนี้ฮาซาย,ยิงจุดโทษไม่เข้าอีกโอ้โหเละแพ้เอ้ยเสมอนี่ว่ายานาซาย,ยิงอันที86ครับก็ยังดีเฮ้ย แต่นัดนี้กับสวิตได้เล่นครับเจอกันได้เล่นทีมชาติแล้วอ้อจัดไปสวิตเซอร์แลนด์ครับกับเบลเยียมฟีฟ่าเวอร์รครับเวอร์ครับรอบคัดเลือกนั่นเองน่าจะใช่จัดไปได้ติดทีมชาติกับเขาสักทีครับ สวิตมี12คะแนนบเบลเยียมมี9คะแนนครับตามมาด้วยสกอตแลนด์ฮังการีแล้วก็โปรตุเกสอิตาลีอยู่ที่6กหรอวะโอ้โหหลายการไม่เบานะครับ,บเบลเยียมอ,อันนี้น่าเป็นสวิตถ่ายเบลเยียมนี่มาถ่ายอะไรสวิตบอกให้ไปถ่ายเบลเยียมไอโอ้โหภาพบรรยากาศครับเยี่ยมเยี่ยม,ยยม มาถึงข่าวของเบลเยียมบ้างอันนี้ใครเนี่ยวิเซลเหรอกูตัวถ่ายไม่เห็นหน้าสูงขึ้นไปหน่อยโอ้โหอันนี้ก็สูงไปอันนี้ใครหะอันนี้มีลาลาหรือเปล่าเอาแม่งไม่เห็นไม่ได้ออกกล้องสักทีอุตสารอตั้งนานครับมาดูผังการยืนดีกว่าอันนี้ของสวิตเซอร์แลนด์ครับ มาในระบบการเล่น4-3-3โดยมีใครบ้างก็ไม่รู้ครับรู้จักชากิลี่คนเดียวมาดูของเบลเยียมจับมือจับมือจับมืออย่างแข็งขันมาเบลเยียมเบอร์15เหรอวะไม่เป็นไรครับหน้าเป้าครับมาในระบบการเล่น4-5-1ครับมีฮาซาเดอรอยวิเซลหลายๆคนที่เขาท่านจะดังจัดไป เกมเริ่มเขี่ยลูกแรกใจเย็นนี่น้องเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โหเปิดสวยเดบอยพักลงโอ้โหเอ้ยช่องนี้สวยมากปึ๊บทักษะทำทำไมไม่ the the paper, ร,รู้โอ้โหแย่งกวีจริงจริงก็ไม่น่าทักษะนะแต่จริงจริงก็ไม่น่าทักษะเฮ้ยโอ้โหถีบหน้าถีบหน้าเพื่อน วิเซลวิเซลวิเซลอุ <till Hum ming> ้ยเอายังไงเนี่ยไปทำฟาวเขาเฉยเกือบไปเฮ้ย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 เยโอ้โหสกัดให้ได้โอ้โหเปิดให้โกขนาดนี้โอ้โหทำไมเล่นกันอยู่หลังออกไปสวยมากมาเยี่ยมเติมด้วยโอ้โหมันมามันมาเร็วมันมาเร็วโซงก่อน อาทำชิงเยี่ยมกองหน้ากองหน้าเป้าโอ้โโอโโอโยเฮ,ฮ้ยโอ้เดบรอยเกือบไปสวยมากออกเฮ้ยจ้ำได้ผูท้ทรงฮาซาฮาซาโอ้โหมันเปิดอย่างนี้บ้าบอว่ะฮาซาเอ้ย ตัดตัดได้สวยโอ้โหมันล้มคว่ำข้ามกิง้งสไลด์อา้าวชิปหายแล้วมันเปิดมาช่องนี้มันคันนั่นนะั่น่ะโอ้โหยังสกัดได้ดีแต่เอาไปก่อนนั่นแหลอะออกมาที่เดอะบอยสเดอะบอยฮาซาก็ได้เอาบอลซิโอ้โหรอบอลเฉยโอ้ย และกองหลังนี่ก็โห่ซะเหลือเกินแย่ๆเฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนไม่ส่งแล้วจังหวะนี้ยังเกิดกับทีมชาติเอ้าเซฟไม่ได้หรือว่าจะเซฟได้ครับเรียบร้อยไป1-0ลูกแรกในงามทีมชาติจะบินอะไรขนาดนั้นเป็นไงกองหน้าคนใหม่ครับไอ้นี่ใครอยู่เนี่ยกองหน้าคนใหม่แทนใครวะ เบลเยียมเบนเ,เ,นเก้ครับลูกค่าครูด้วยในกองหน้าคนใหม่แล้วครับมาดูจังหวะน,นี้เกิดอะไรขึ้นนะครัว่าโซโลเดี่ยวเข้ามาได้บอลเลยก็แอนทีวิว่งมีเพื่อนสกร,รีนให้หลยวเข้ามายิงโอ้โหโกกระจอกโกกระจอโกแต่กองหลังไม่โหดเรียบร้อยไปเข้ามุมกลิบทั้งสนามครับกลิบทั้งสนามบนเบลเยี่ยมขึ้นนำในบ้านของสวิต แต่ว่าทำไมธงเมลเยี่ยมแม่งเยอะกว่าวะทำไมธงเมลเยี่ยมเยอะกว่ามาฟากอนอพึ่งเอ้ยออกปีกไปสวยมากเฮ้ยเข้ากลางเฮ้ยช่องนี้สวยโอ้โหโอ้โหเอ้าแซงเฉยแซงมาได้แบบงงๆโอ้โหผิดท่าเดือดอยังดึงได้อยู่เปิดเอ้ยโอ้โหใครวะ The เด็บรอยครับเกือบไป จริงๆมันเป็นกองหน้าและเล่นหน้าคนเดียวออกมาเปิดออกมาเปิดแล้วใครจะโม่งวะยังไงก็จบเพึ่งแรกนำไปก่อนครับ1-0ตัดตัดตัดเองไม่ได้เฮ้ยมาสวิตอุ้ยบล็อกสวยตอนนี้สวิตน่าจะเดินหน้าเต็มตัวแล้วครับรอสวนดีกว่าจะชิปมันทำไมแต่ก็ยังดีฮาซาอยู่ไหนฮาซา่ไป อาซาอาซาเติมด้วยอาซาเดี๋ยวเราไปเจอที่เชลซีอาซาช่องนี้ช่องนี้สวยมากาายากิงโอ้โหจะอัออดแสกหน้าดีมากอาซาเดี๋ยวเราไปจอยกันที่เชลซีโอ้โหโกกระเด็นเฮ้ยเปลี่ยนใครออกตกใจหมดไหนวะโอ้โหอยู่นี่เลยเหรอเปิดมาโอ้โหไม่ได้ละ ใจเยน็นๆมันมาแล้วมันมาแล้ว,ลวเยี่ยมเอา้าชิปหืมเกือบสกัดเออมาเฮ้ยออกออกเฉยเอ้ามันได้วะเนี่ยชิปหายโอ,าอา้โหกูตัวทำได้ดีออกฮาซาไปเอ้าไปเปิดตรงกลางเฉย เฮ้ยเปิดพละได้แบบงงๆว่ะชิปหายแล้วชิปหายแล้วอุ้ยชิปกูตัวโอ้โหนึ่งตัวเข้าสกัดโอ้โหคอนเนอร์เว้ยรอสวนครับเฮ้ยโโอ้หเฮ้ยกูตัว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 โอ้โหน่าเบื่อเฮ้โอ้ยแย่แย่แย่แเกือบโดน โดนสวิตบุกแหลกเลยครับเปิดไมคกแล้วเฮ้ยเอ,าอย้ายังเก็บได้จะเก็บทำไมไม่รู้เหมือนกันมันเป็นปบัคห้เองเปิดแล้วโอ้ยเอาสวิตพับสนามบุกก็เป็นได้ชิหายอีกเอาอละมาอีกละรอสวนนครับถ้ามันจะพับสนามบุกขนาดนี้โอ้ยมันมาแล้วลิสไตนเนอร์อเฮ้ยสกัดสวยนั่นแหละจังหวะน,นี้ต้องสวนแล้วจะพึง่งโอ้ย ขอให้วิ่งก่อนได้ไหมโอ,โอ้โหแย่ๆๆสวนไม่ขึ้นเลย <ign Gian nis> เฮ้ยเฮ้ย,ยม,มันพักอกโอ้โหมันหลุดเข้ามาเลยยิงโอ้โหโดนจนได้โดนสวิตซ์ยิงเฉยครับโอ้โหลูกนี้นาที90บวก3แล้วดูส่งมาโอ้โหพักอก แล้วย,ยังไงพิกเข้ามายิงโอ้โหลูกนี้แม่งยากครับที่กูตัวจะเซฟโอ้หนึ่งหนึ่งไปเลยยิงโหจริงจริงโอ้โหจะได้คืนไหมเนี่ยส่งมาเลยโอ้โหสง่งโอ้จบเกมครับนึกว่าจะได้3คะแนนแล้วกลับกลายเป็นเสมอหนึ่งหนึ่งแบ่งไปคนละคะแนน,นครับเซ็ง ต้องบอกว่าตอนแรกแม่งขึ้นมาอยู่ที่2ครับแล้วก็แพ้ไปเพราะว่าผมไม่ได้ลงดูดิยูเว่แม่งยังด,ดูชนะ12บครับแล้วก็แพ้2ยังไม่เสมอใครครับส่วนโรมาก,ก็ชนะ7เสมอ3แพ้3ครับตาม10กว่าแต้มอ่ะ12คะแนนครับไม่รู้จะไล่ทันหรือเปล่านัดนี้ก็ต้องเน้นหน่อยครับน่าจะเจอกับอูดินเนเซ่นะยังไงขอสคะแนนไว้ก่อนครับไปดูเกมกัน มาอูดินเนเซ่มาเยือนอูดินเนเซ่ครับฝนตกอีกแล้วทำไมฝนแม่งตกโคตรบ่อยครับแต่ก็ดีดีตรงไหนวะจัดมาจับมือกันหน่อยครับมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับเอาเป็นว่าสังเกตกันเอาเองเกมเริ่มยังไม่เริ่มน,นี่ใครวันนี้มีการวาอร์มอวอร์มอัพเกมเริ่มแล้วครับ ทียแต่เยน็นคล้ายๆขึ้นเกมส่งมาสง่งส่งเยี่ยมผมจะบอกว่าเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีสกิล5้าดาวเพิ่งรู้ว่านักเตะไม่รู้ว่าน่าจะ,าจะทุกคนครับที่เล่นเนี่ยมีทักษะ5ดาวโถ <c oughs> เอา้า <c oughs> นึกว่าจะแบบง่ายๆสักหนึ่งลูกก่อนโล่งขนาดนั้นยิง ไปไหนวะนั่นน่ะมีภาพชา้าไหมไม่มีด้วยจะเย็นๆค่อยๆออกมาวิ่งไปวิงว่งวิ่งเข้าในเข้าในเข้าในก็ส่งนี่ไงไหลต่อซัดทีเอา้าโอ้โหก็จะยิงไม่เข้าแต่ผมก็จะกดให้อีกคนหนึ่งมันเข้าบอลครับแล้วไปไหนวะนั่นน่ะมาเกาะใครวะ โอ้บ้าบอรจริงๆก็1นูนแล้วจากลูกยิงของเพื่อนร่วมทีมมาดูกันว่ามันยิงเข้าไปยังไงภาพชาร์จสิครับมาแล้วแทงมาครับและแทงต่ออีกทีน,ทน,นึงหลุดเลยยิงไม่เข้ายังตามมาสไลด์เข้าไปเฮ้ยมันใส่เบอร์อะไรวะ1ิเหรออ๋อสิก็ยังถือว่าดี หนึ่งศูนย์าส่งมาให้ทำไมส่งให้แบบนี้ส่งให้แบบนี้บบนเอ้โอคตรเท่ทักษะห้าดาวส่งไปต้องยิงให้เข้าโอ้โหอะไรกันวะนั่นส่งมาถ้าเกิดยิงเองไม่ได้ถ้าเกิดยิงกันไม่ได้ขนาดนี้ยิงแค่นี้มันทำกันไม่ได้วะ ยิงเข้าไปง่ายๆขนาดนี้อือะเอาติดท่าดีใจยิงก,กัน2-0จากซีอา5บวกแค่นี้ก็ยิงกันไม่เข้าไม่น่าส่งเลยควาพช้ากันฝนก็ตกจังส่งมาช่องนี้จะจะปิดเนอมีสกิลหนึ่งหมมันไม่เข้าบอลครับเอาเป็นว่าก็2-0ไปแล้วครับตามประกบเพื่อนหมดครับมีช่องยิงลูกหนีแสกหน้าไป Bong Restarting at 2-0. It's good work between these two. Two minutes of added time. This is what it says on the board. อ้าวสองติดเพื่อนเอ้ยช่องน,นี้โอ้โหหลุดอีกแล้วหลุดชน่ะดึงอ้ออไม่ได้ไม่ได้ว่ะอืออทาดีใจมาตรฐาน2.0ไปแล้วงหอะนี้วิ่งแซงมาโอ้โหแซงแบบอ้อมจะดึงทำไมแซงแบบสบายๆครับแล้วก็ยิงเรียดเข้าไป3.0จาก2ประตูของซินอาหมดสิทธิ์หลุดมาขนาดนี้ ถ้ายิงได้ถ้าเซฟได้ก็โกงแล้วครับเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัดโอ้โหตัดไม่ได้แล้วเฮ้ยอย่าบอกนะมันมาแล้วเบียดทำได้ดีมาส่งมาถ้าเกิดตัวเรามีห้าดาวครับเราก็ต้องทักษะเราก็ต้องทักษาไปไหนลงซิว่าไม่กดอะไรมันจะทำอะไรจังหวะนี้ ยิงก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิมแ่เยเฮ้ยเฮมันมาแล้วมันไหลชิปหายมันยิงโอ้โยโกซุปเซฟใครวะเนี่ยเซฟไม่ได้สวยครับโอหมันบุกมาจังหวะนี้ยิงโอยเซฟได้ครับ เฮ้ยมีการเปลี่ยนตัวเอาเดลอสซี่ลงมาคุมเกมครับเอาใครก็ไม่รู้โอกาสตัง้งเยอะตั้งแยะยิงไม่เข้ามาบอกเขาแตกเฮ้ยลูกสั้นเลยลูกสั้นเอา้ามันไม่ใช่ทีมเราดีกว่าเปลี่ยนตัวแค่นี้ทำงงว่าแล้วทำไมไม่ส่งเฮ้ยชายวินโยโอ้โหหลุดขนาดนี้ถ้าขอบอลจะน่าเกียดป่าววะลองดูลองดูอื้อ ผมม่ไม่พลาดแค่นี้ก็เอยแฮตทิกแฮตทิกแรกถือว่าทำได้สวยงามหมุน,ล,นลัสรายี่หลุดขนาดนี้ยังไงก็ขอบอลนเลยครับหลุดมาด้วยยิงโหแฮตทิกแรกครับถือว่าช่วงนี้ฟอร์มมาโอ้โหกระโดดปัดอะไรยิงเลียดดูโอ้โหมันเบอร์ไปหมด ฟอร์มกำลังมาครับโมเมนต์ดุ๊ยโมเมนตัมมาทางฝั่งโรมา่า4-0แฮตติกเรียบร้อยโอ้โหถัดได้อีกแล้ว <Moment> um มโมเมนตัมมาจริงโมเมนตัมมาจริงโมเมนตัมมาจริงทักษะมันมีสกิลอะไรบ้างอเอ้ยอ้าวผมใจกว้างโอ้เออโอ้ยอ้าวตีมือเอตีมือทำไม เกือบไปโอ้ยิงลูกนี้กดไม่ลงครับเท้าซ้ายมันมาแล้วครับทางลืมเส้นจังหวะนี้เปิดเข้าไปเข้ามือสบายๆมาลงๆขนาดนี้ผมว่ายิงไกลสักลูกไหมโอ้ไกลไปไกลเกินครับ เฮ้ยเปลี่ยนออกเหรออ้าวไม่ใช่นี่ว่าเอาส่งใหมแกไปใจเย็นผมจะเซฟแรงไว้ถึง90นาทีทรงไหมจุ๊บท่านี้แม่งโคตรเท่ยิงเอายิงไกลขนาดนี้ยังเข้าครับมมเมนตั้มมันมาจริงๆยิงเป็นเข้าครับสไลด์เรียบร้อย ว่าจะไม่ยิง้วนะมันปวดขา,ขาครับมันปวดขาโอ้โหสไลด์เอาไม่อยู่ยิงบอลตกพื้นก่อนสวยงามวันนี้เออคลิปนี้เท้าซ้ายทำงานครับโอ้โหไลยกาดบทจะยิงก็มาสักสี่ลูกเลยเรียบร้อยห้าศูนย์ไปแล้วครับนิ่มนิ่มนิม,นมเกมนี้สามคะแนนสบายสบาย มันเปิดแล้วมันเปิดมันเปิดโก้ที่เกียดวิ่งเลยครับให้แม่งต่อบอลกันไปเหนื่อยแล้วก็ยังตัดได้ไม่ไม่ขอบอลแล้วไม่ขอบอลก็ยังส่งมา ต้องโชว์ทักษะเอา้าทักษะไม่ได้เหรอไยมันมาแล้วมันมาแล้วส่งก่อนมาแล้วมันมาแล้วส่งส่งก่นอนเฮ้ยลงมาเล่นหลังดีกว่าครับโกมาโกเฮ้ยเฮ้ยขอโทษเล่นไรบ้าบอขนาดนี้โทษโทษโทษลงมารับนะครับมงสวยเคลียร์แชร์บิญโยไปเลยคนเดียว อาจบเกมครับเรียบร้อยนัดนี้ถล่มทลาย5-0มาจากซีด่าสี่ลูกเยี่ยมครับมีตบมือด้วยก็สำหรับคลิปนี้ครับก็โอเคก็มีไฮไลท์กันทำประตูด้วยครับก็อาจจะเห็นไปประมาณกลางคลิปนะเพราะว่าจะให้ตัดมาทุกแมตช์ก็มันจะเยอะเกินไป อ่ากบการบอกว่าเอาบอลกลับบ้านไปเลยถ้ามึงจะยิงขนาดนี้ได้บอลกลับบ้านแล้วครับโคตรเยี่ยมโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ท่องนี้ครับถ้าชอบอยังไงก็กดไลค์เยอะๆครับแล้วก็กด u b s c r คร e ครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วเจอกันแน่ๆถือบอลกลับบ้านโคตรเทเจอกันคลิปหน้าครับแล้วเจอกันรับ